One, two, three, four.
นะครับสวัสดีครับกลับมาสู่แดกถูกๆ อี พี ห้าแล้วนะครับ อี พี ห้าแล้วเนาะ ก็วันนี้เราจะพาไปร้านลับ เป็นร้านอาหารป่านะฮะถูก ลับแล้วคนไม่ค่อยรู้ใน Google Map ก็ไม่ค่อยมี นะครับเป็นร้านชื่อร้านครัวมารุมเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง ไปกันครับ โอเคถึงแล้วครัวมารุม นี่ก็มีรถออก อ่านะครับตอนนี้เรามาถึงครัวมารุมแล้วนะฮะร้านครัวมารุม มาดูกัน นะครับทางเข้าร้านก็จะประมาณนี้ โอเคเป็นร้านลับนะครับข้างหน้ามีไข่เป็ดขาย นี่ครับ ต่อไปพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อ่า ข้างไหนนั่งนี่เนาะ ริมน้ำแล้วก็ด้านนู้น อ่า อ่าตรงไปเลย ครับโอเค เดี๋ยวมาดูเมนูกัน เป็นยังไง เรามาดูเมนูกันครับนี่เมนูของมารุม ใครบอกว่าอาหารป่าต้องราคาแพงนี่เห็นไหมฮะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะเจ็ดสิบแปดสิบบาท เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้ อันนี้ไอเนี่ยถั่วถั่วพูสูตรโบราณเนี่ยอันนี้ต้อง แนะนำนะเป็นเมนูแนะนำของเขาอะนะครับ นี่นี่เห็นไหม เอ่อเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทผมว่าราคามันไม่แพงมากนะฮะมันพอกินได้อยู่ พอเข้าถึงได้เนาะ ข้าวผัดห้าสิบบาทก็มีนะฮะ อ่า ขายนี้น้ำแล้วแต่เรื่องเลือก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสั่งอะไรกันบ้างเนาะ นี่ อ่าแล้วครับชุดแรกมาแล้วนะครับอันนี้ผัดเก้งเนาะ โอเคเก้งผัดเผ็ดนะครับแล้วก็อันนี้ยำถั่วพู ข้าวหมูย่างแล้วก็แกงจืดสาหร่ายกับข้าวหนึ่งโถ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็ปากเป็ดทอดนะครับอันนี้ อ่ะดูกันเนาะ เนี่ยจานไม่แพงนะจานใหญ่อยู่ ลองดู เอออันนี้ยำถั่วพูอันนี้ก็ขึ้นชื่อเนาะ โอเคว่ากันครับ ครับอันนี้เป็นปลาคังลวกจิ้ม นะครับอันนี้ปลาคังนะ กินเลยครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศในภายในร้าน ก็จะมีทางเดินออกมาข้างหลังเพื่อถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปกับห้องนาอะไรเงี้ย ใครสนใจเนาะ ใช่ ก็จะมีนี่กรงกระต่าย เรียบร้อยนะฮะเกลี้ยงทุกอย่าง ปิดจ็อบสำหรับวันนี้ก็ อาหารทั้งหมด ประมาณเจ็ดอย่าง คนกินสามคนนะครับตกอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาท ก็โอเคราคาไม่สูงมากนะครับ จานละประมาณตกที่อยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงแปดสิบบาทโดยประมาณเนาะจะเป็นอาหารป่านะครับเดี๋ยวมาดูใครสนใจลองมาดู